คนเราจะเครียดกับเป้าหมายของตัวเองก็เพราะดันไปคิดว่ามันเป็นเป้าหมายของตัวเองทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเป้าหมายของคนอื่น
ครับ ครับอืม
เป้าหมายที่มันทำให้เราเครียดเป้าหมายทำให้เราไม่รู้สึกมีความสุขและไม่สนุกกับมันอ่ะพี่ว่านั่นไม่ใช่เป้าหมาย
ครับ
เป้าหมายที่ดีอ่ะมันจะไม่ทำให้เราอ่ะรู้สึกเครียดแต่มันจะเป็นความสนุก
ครับ
มันจะเป็นความยากที่สนุก
เราอยากทำไปเรื่อย
ใช่แต่ถ้าเป้าหมายไหนนะที่เราตั้งและทำให้เรารู้สึกเครียด
ๆมันกดดันเลย
กดดันรู้สึกท้อนั่นไม่ใช่เป้าหมายที่ดีถ้าเป้าหมายนั้นมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้น
ครับ
ลองเปลี่ยนเป้าหมายไหมมันไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งเป้าหมายนั้นนะอนาคตไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้นะแต่แค่เราต้องจัดการปัจจุบันก่อนถ้าปัจจุบันเราเริ่มต้นด้วยขั้นตอนที่มันทุกข์อ่ะ
นะครับ ครับ
มันเครียดอ่ะพี่ว่ามันก็จบไปหาเป้าหมายใหญ่ได้ไม่ดีหรอกฉะนั้นมันต้องซอยเป้าหมายเรามีเป้าหมายใหญ่ก็จริงแต่ในเมื่อเป้าหมายใหญ่บางทีเราไม่ใช่นะเวลาเนี้ยมันยังเครียดอยู่เราก็ซอยเป้าหมายให้เรารู้สึกว่าสนุกกับมันมากขึ้นทำไปเป็นทีละ
ครับ
step ค่อยๆเก็บมันไปแต่ไม่ใช่ทิ้งมันเลยนะเพราะถ้าการทิ้งมันเลยคือเราจะไม่มีกระบวนการในการขยับเข้าใกล้มันเลยเราก็แค่ยังทำมันแต่ไม่ต้องไปตึงกับมันอาจจะต้องไปปรับจิตใจก่อนไหมหรืออาจจะต้องไปถามตัวเองก่อนไหมว่ามันใช่เป้าหมายจริงๆของเราหรือเปล่าหรือมันเป็นเป้าหมายของคนอื่นแล้วเราอ่ะไปเอาเป้าหมายของคนอื่น
ครับ มามามาไปใส่ตัวเรา
มาเป็นเป้าหมายตัวเองเหตุผลนั้นน่ะคือเหตุผลหลักเลยนะที่พี่เจอมาคือ
ครับ
คนเราจะเครียดกับเป้าหมายของตัวเองก็เพราะดันไปคิดว่ามันเป็นเป้าหมายของตัวเองทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเป้าหมายของคนอื่น
ครับ ครับ